ไปเทใส่กระสอบเลยนะ
เอาก้านขี้กระเดือน ใส่เบิ่งน้ำนี่
แล้วไปยกเฮือนนี่
เอา เออ
โอ้ยไปไปค่อยก็จะไปแล้ว
ไปนี่แต่เจ้านี่ก็ได้
เออเด้ค่อยเทใส่กระสอบแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นเด้อก้านขี้กระเดือน
ไม่หันเลยเจ้าก้าน
เขาเปิดแบตบ่ได้โทรศัพท์ข่อย ก้านขี้กระเดือนเอาไปเฮ็ดหยังนี่
เอาไปขายเลย
ฮะ
ไปขายให้กับเจ้าที่กับเจ้าตากแดดค่ะเด้
ตากแดดขายหัน
เออ
ฮะ ให้เจ้าก็เฮ็ดฮะ
เฮ้อค่อยขายสดให้
ขายสดให้เขา
เออ
โอ้ ข่อยว่าอยู่ก็เจ้าเฮ็ดหยังคือก้านหลายแท้พี่
เออ
พุ่น
เออแล้วค่อยมานำเดียวเบิดเลย
พุ่นพุ่นพุ่นถ้าเจ้ามาแต่ทางสิเลินนี่
โอ้ยก็บ้านใหญ่แอดทันเลย
บ้านยายแอดหันมาฮอดพี่เลย ปอ
แล้วเมื่อละบ่นี้
สิเมื่อไร
อ้าวแล้วบ้านยกเฮือนเราก็ไปน้ำเอาก็หนาว
ฮะ โอ๊ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งกระเจ้าก้านขี้กระเดือน <laughs> มันออกแนวใดขี้กระเดือนเฮาบัดนี้
เอามันก็ออกนะ
มันก็เห็นโลดเนาะ
เออ
จิรีร้อยจิรีร้อยอะโทรเฮาเอิ้นลองเนาะ
เออ อืม
เออ
มันแจ้งแล้วมัน
มันแจ้งแล้วว่าซั่นมันแจ้งแล้วนี่เด้ เฮ้ย ถ้าเจ้ามาแต่จักโมงนี่ ตี 4หาก็เคยเห็น
เจ้าขายแห้งโลละ500
แห้งโลละ500ปัดโต
โอ้เจ้าเอ็ดธุรกิจ
ข่อยสิเซาเฮ็ดงานแล้วเบ้อว่านี่ข่อยสิมาหาเก็บขี้กระเดือนนี่
อีนี่นะเจ้าขายแห้งหั่น
อีหลีเลยเขาก็ว่าโอ้มันคือคักแท้
เออ อันนี้โลละ 20
ถ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดแห้งเนาะทางใดก็เจ้าเฮ็ดแห้งบ้านเฮาแถวบ้านเฮา
มีช่องม่องใหญ่นี่นะมงวัดเนี่ยคู่ห้อมวัดเก่าแล้วนะ
ฮะ โอ้เดี๋ยวอยากเข้าไปเบิ่งอยู่ว่างๆเข้าไปเบิ่งอยู่
ไปนะ
เนาะก็เจ้าเฮ็ดแนวใดหั่นนะเฮ็ดแนวใดตากแนวใด
เออเอาเจ้ามีเครื่องใช้ได
ฮะ แล้วมื้อนึงนี่เจ้าเก็บฮอดประมาณจักโตเป็นกิโลหรือเป็นโต
มีเครื่อง กิโล10 โลนั่นแหละอืม
10 โล อันนี้คือ รวมๆกันบ่นี่
อืม
หลายๆคนเนาะ
อ๋อค่อยกับผัวค่อย
อ๋อเจ้ากับผัวเจ้า
อืม
โอ้
ไปกับเจ้านายกเฮียนแต่เช้าค่ะ
เออเอา
ค่อยก็รับไปแล้วบ่
คือ <laughs> มาเห็นเขาการไส้เดือนส่องไส้เดือนอีกหนึ่งอาชีพหนึ่ง นะครับของบ้านเฮานะครับก็คือว่า เอาไปขายสด นะมันจะมีคนรับซื้อแล้วก็ เอาไปทำเป็น ตากแห้งนะครับไส้เดือนตากแห้งส่งขายต่างประเทศเด้ ส่งขายต่างประเทศเดี๋ยวโอ้ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะ พาเขา ไปเบิ่งพาเข้าไปดูนะครับว่า ไส้เดือนตากแห้งนี่เขาเฮ็ดแนวใดทำยังไงนะครับหลายคนอาจจะ เห็นแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็ยังจะไม่รู้ว่า มันมีอาชีพนี้ด้วยนะครับ เก็บไส้เดือนทำไส้เดือนนะครับบ้านเฮามีนะครับ เดี๋ยวผม คลิปนี้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะเดินทางก่อน